ชอบเล่นมากเลยเชือกนี่ชอบเล่นมาก สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องน้องพลายวายุนะครับเรามาแอบถ่ายดูว่าวายุ ตอนเย็นๆเขาเล่นอะไรบ้างนะครับ <coughs> ดูนะครับเขาจะเล่นเชือกแม่เนี่ยการออกกำลังกายของเขา <coughs> ทำไมชมว่าวายุแข็งแรงเพราะวายุ อยู่ในป่าและชอบออกกำลังกายเดิน เล่นเรื่อยกำลังขา ถึงจะดีขึ้นครับ <coughs> นี้ ส่วนแม่เขากินหญ้าอยู่ฝั่งนี้ครับ เราแอบดูแอบถ่ายว่าวายุ เย็นๆหลังจากกินหญ้าอิ่มเดินเล่นอิ่ม ก็ต้องวัดพละกำลัง ไม่เจ็บนะครับเชือกแม่ไม่เจ็บนะครับ เป็นช้างชอบเล่นอิสระ เล่นเหนื่อย ก็เดินมาหาแม่นะครับ นี่รู้ว่าควานมานะครับ รู้ว่าควานมาแล้ว มองเห็นดมกลิ่นควานได้แล้ว เขามาเลยนะครับถ้าดมกลิ่นรู้ว่าควานมาให้มาเลย มาหาควานเลย จำง่ายนะ เห็นควานเดินไปเอานี่รู้เลยมาชอบเล่นกล้องด้วย มาแล้วเอาหวัดดีก่อนเลยวายุหวัดดีก่อน หยุดโอ้ยชนกล้องเลยเดี๋ยวถอย ถอย ดูฝ่ายพายุครับเดินกินหญ้าเขียว อยู่คนเดียว รู้ว่าควานมา ออนแสงนิดนึง กินหญ้าเขียวน่ารักนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้กินหญ้าธรรมชาติสักพักหนึ่ง ถ้ารู้ว่าควานมาแล้วเดี๋ยวกินกินไปเดี๋ยวเดินมาหาควานอีกนะชอบควานติดควาน กินหญ้า ธรรมชาติเป็นสมุนไพรเป็นทั้งหญ้าด้วยเลือกกินตามใจกิน เดินกินอย่างอิสระ เห็นควานไม่ได้นะรีบเดินมาเลยรีบเดินมาเลย มาเล่นกล้องอีกแล้วไปแล้ว เล่นเชือกแม่แล้วพละกำลังแล้ว นี่แหละแฟนๆว่าวายุทำไมกำลังดีเนี่ยชอบเล่นออกกำลังกายเขาเดินตามป่าทุกวันเดินทุกวันทุกวันร่างกายเลยแข็งแรงสมบูรณ์ จะดึงแม่ไปไหนลูกให้แม่กินหญ้าก่อนสิ เขาอิ่มแล้วครับนี่วายุพลายวายุอิ่มแล้วนะครับ ฝึกกำลังไว้เดี๋ยวโตไปเป็นหนุ่มไปเดี๋ยวจะเป็นช้างชักเขย่อทหารในจังหวัดสุรินทร์เลยนี่ พละกำลังดี ดูการเล่นของวายุแปลกๆกับเพื่อนนะครับไม่ค่อยมีอุปกรณ์เล่น อยู่นี้เหมือนกับช้างป่าจริงๆนะครับนี่ ช้างป่าจริงๆถ้าเขาอยู่กับป่าเขาก็อยู่อย่างนี้แหละครับ เลาะเดิน พลายวายุเป็นช้างที่ฉลาดนะครับ ฝึกอะไรจำได้ง่าย เป็นลูกตัวแรกของพังกันกราวครับ เป็นลูกตัวแรกเลย คือแต่บางคนก็เลี้ยงไม่ได้ลูกตัวแรกเลี้ยงยากครับบาง หมู่บ้านบางเจ้าของก็เลี้ยงยากครับ ก็ต้องทำแก้เคล็ดแก้อะไรถึงจะเลี้ยงอยู่ได้ครับ แต่ผมเนี่ยเคยเลี้ยงมาแล้วครับคือแม่กันกลาวเนี่ย เป็นลูกตัวแรกเหมือนกันครับเป็นลูกตัวแรกของพังแม่น้องใหม่ เป็นลูกตัวแรกเลยคนโต คนที่สองก็มีพลายเทวฤทธิ์ นาของวายุนะครับแต่ผมเลี้ยงง่ายครับ ของผมเลี้ยงง่าย เป็นพังตัวเมียด้วยครับ เลี้ยงง่ายดี จน ไม่ค่อยเป็นไรนะครับเป็นช้างดาราแสดงเมื่อก่อนนะครับยังเด็กๆนี่ยังแสดงเก่งอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็เลิกนานแล้วครับ เคยไปตีเปาโลที่ กรุงเทพที่หัวหินก็เคยไป แล้วก็ไปที่ ภาคเหนือก็เคยไปนะครับเป็นดาราตีเปาโลเก่งเลย เป็นดาราตีเปาโลสาวๆในสุดยอดเลยครับ มาถ้วยมาเยอะเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นสาวเริ่มมีลูกแล้วก็นานแล้วครับหลังจาก เลิกแสดงไปนานแล้วครับ ตอนนี้สบายแล้วไม่ได้แสดงไม่ได้อะไรครับเดี๋ยวนี้อยู่เลี้ยงลูกครับ นู่น ดูพลายวายุออกกำลังกายดึงแม่อีกแล้วนะครับ ดูพละกำลังนะครับ เล่นแบบธรรมชาติของเขา ตอนนี้กินหญ้าอิ่มแล้วครับกินทั้งวันแล้ว ชอบเล่นเชือกเล่นโซ่แม่อย่างนั้นแหละครับ นี่ เอาเลยวายุเอาเลย เขาไม่เจ็บไม่อะไรนะครับนี่ เพราะว่าหนังเขาหนาครับ อ้าวเดินหน้าอ้าวเอาดึงเร็ว1 2 3เร็วโอ้ <laughs> เล่นแล้วเร็ว โน่เห็นไหมครับ พลังเยอะนะพลายวายุ ต้องรอจังหวะ อัพ ดูเวลาวายุนะครับ ตอนนี้กินหญ้าอิ่มแล้วครับต้องเล่นก่อน ชอบเล่นมากเลยเชือกนี่ชอบเล่นมาก กับต้นไม้ชอบหยอกเล่นถูตัวเล่นหักเล่น ดูขาหลังดูขาหลัง <laughs> ดูลีลาวายุเล่น ไม่แปลกหรอกครับที่เขาจะคาบไม้เก่งเพราะว่าลีลาเขาเยอะ ชอบอยู่ในป่าเล่นในป่าอย่างนี้แหละครับ ถ้าวันไหนไปลงไปบ้าน ไปมัดอยู่ 2-3 วันอย่างนี้โอ้วายุอารมณ์ให้ดีครับเพราะว่าช้างตัวน้อยๆอย่างนี้ เขาชอบอยู่ สันโดษอยู่แบบในป่าแบบธรรมชาติเพื่อร่างกายจะได้เติบโตเร็ว เหมือนช้างป่าสมัยก่อน เลี้ยงอย่างนี้นะครับหมู่บ้านผม คือตระกูลเลยตำนานบ้านผมเลยครับ เลี้ยงปล่อยมาเลี้ยงตามทุ่งนาตามป่า มาแล้ววันนี้มาถึง ควานอีกแล้ว เล่นกล้องแล้ว หยุดก่อนเล่นแล้วจับกล้องแล้ว จับกล้องแล้วจับกล้องแล้วดูวายุถอยก่อนถอยถอยเอ๊ะ ถอย จับกล้องแล้วชอบนะในควานอยู่ไหนไปด้วย เดี๋ยว ดูเล็บครับดูเล็บเท้าใหญ่ขา จับอะไรได้เนี่ย ทำดูหางเล่นเลย ตรงไหนควานชอบเล่นชอบอ้อนควาน ดูครับแต่เล็บของวายุนี่ ข้างหน้าก็มีสี่ข้างหลังก็มีสี่นะครับ แต่ตัวอื่นข้างหน้าก็มีห้าครับคือตามประเพณีตามเคล็ดลับครับ วายุสวัสดีสวัสดีสวย สวัสดีเร็วสวัสดีครับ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  เก่งมากลูกเก่งมากเดี๋ยว